โอ้ยน้ำแดงลงครับ ตกปลากด ไม่เงียบไปหายอ่ะ เมื่อกี้ตีฉวยตีฉวย เฮ้ยอะไรอ่ะ ตามตกน้ำไปแล้ววะ เฮ้ยปากกินปากกินโดดแล้วครับโดดแล้ว โอ้ยคันแทบหัก อ้าวอะไรอ่ะ <laughs> ติดแตนหลอก ติดแตนดึงคันเล่นน่ะ ลงไปดูครับ น้ำแดงลงน้ำแดงลง ตกปลากด ไม่ลูกยางก็เป็นอย่างนี้เนี่ย เรือกระแทก โอ้โห มากุ้งแชบ๊วยมาตกปลากดเลยนะ เอากุ้งมาตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย เฮ้ยมีปูสองตัวด้วยหนูครับ ปลากดน้ำเค็ม เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วเอาเอา ปล่อยไปหาย เฮ้ยเจ้าอยู่เอา ไม่อยู่อีก